ล้อมคำครับพี่น้อง กับ O2 Everest มื้อนี้ มื้อก่อนเฮาได้แหนแดงมานำคุณครูพิมพ์ สวนครูเล็ก แต่ว่าเฮามาไว้3มื้อ4มื้อผ่านไปจากที่เทลงกระสังบางๆ ตอนนี้เต็มหมดแล้วกระสัง เต็มผมตักออกให้หอย2เทื่อแล้วเพราะว่าอยู่ในสวนแล้วก็อยู่บริเวณข้างคลองสวนหักแพงเฮานี่เฮา เลี้ยงหอยนำ อาหารของหอยตอนนี้แต่ก่อนเฮาใส่ห้ำ ผมใส่ห้ำแล้วก็ข้าวที่เหลือกินข้าวเย็น หรือว่าเปลือกผลไม้ต่างๆนี่เฮาลงแต่ก่อนตอนนี้เฮามีแหนแดงเพิ่มเข้ามานำ ซึ่งอาหารของแหนแดง ก็สิเป็น น้ำหมักจุลินทรีย์ก็ได้ น้ำ EM ก็ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ น้ำ O2 Everest นี่ ก็สามารถที่จะเอาไปฉีดพ่นเป็นอาหารของแหนแดงได้คือกันสิเฮ็ดให้แหนแดงนี่ขยายเร็วนะครับ ไปนำกัน ขออนุญาต สวมสุดจักหน่อย
ปกตินี่ เขาเจ้าใส่เต็มถัง อันนี้มือใหม่
ฉีดผักฉีดพืชได้นำกันครับ มาเบิ่ง ลองตัวมือครับ นี่เป็นแหนแดง นะครับ แหนแดงที่เฮาเอาลงไว้ได้มาจากครูพิมพ์ ตอนเอามาลงมันบ่เต็ม แต่ว่าตอนนี้ผ่านไป4มื้อมันเต็มผมตักออก2เที่ยวละ ผมตักออก2เที่ยวแล้วมันขยายเร็ว ผมเอามารอบแรกผมบ่เข้าใจผมเอามาผมก็ปล่อยลงในหนองใหญ่โลด ปรากฏว่าน้ำแกงมา มันก็ไปกับน้ำแกงแล้วก็ส่วนที่เหลือบ่เทื่อนี่หอย ปลา ขึ้นมากินบ่เหลือครับม้วนเอาลงหนองใหญ่ไว้ เฮาต้อง เอามาลงกระสังไว้แบบนี้ นะฮะเพื่อให้มันขยาย เมื่อมันขยายอยู่ ในกระสังแล้วเฮาจึงคอยตักออกไปให้เป็นอาหารให้ปลา นะฮะตรงนี้นะฮะน่าจะเป็นวิธีที่ถูกต้อง เพราะว่าถ้าเอาไปลงหนองใหญ่เลยนี่ปลาหอยกินหมดครับบ่เหลือ นะฮะในตรงนี้ให้ คุณน้ำมนต์เอาก็ นี่ครับเฮาให้อาหาร บางๆครับบ่ได้ให้หลาย เอาตักออกมาจังซี่ หอยมันเคยมากินอยู่นี่ครับนี่ผมจะมาว่างไว้จังซี่ นี่ครับ ตามฝั่ง มันลอยไปเขาออกมาข้างนอกนี่หอยจะกิน เอาไว้ข้างนอก นี่ ย้ายไปมันก็จะลอยไปของมัน ด้านนอกคือกันครับมาเบิ่งด้านนอก ข้างนอกคือเขาตัดใบไม้นะฮะเศษไม้ต่างๆเขามาทิ่มไว้ พอมันเน่ามันก็จะเป็นอาหารของหอย เขาเอา แหนแดงมาลงให้น้ำ นี่คือเขาให้อาหาร หอย เดี๋ยวจะน้อยเดี๋ยวไปให้ตัวอยู่ในหนองสระ ครับ เอาโยนลงไปไว้เลยนะครับมันจะขึ้นมากิน พี่น้องจะเห็นปลานะครับมันจะขึ้นมาสวบ ปลาก็กิน ปลาก็กินหอยก็กินครับแหนแดง ม้วนที่อยู่ในกระสังเขาก็ขยายไว้ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปหนองใหญ่ เอาไปย้ายอยู่หนองใหญ่อีก ตัวที่เขาประหยัด นะครับนี่เขาตักขึ้นมา เขาประหยัดห้ำครับแต่ก่อนนี่ผมใส่ห้ำเลี้ยง ห้ำนี่มันจะ เว้าง่ายๆคือ มันจะขยายตัวเองบ่ได้คือแหนแดง แหนแดงนี่มันจะขยายตัวเองได้คือเขา ลงทุนเทื่อเดียว แล้วก็เพาะขยายไว้มันจะมีอยู่ตลอดสำหรับอาหารที่เขาเลี้ยงหอย ไป อยู่ใกล้ๆริมฝั่งส่วนมากหอยจะอยู่ริมฝั่งปลาก็มากินนำกัน เดี๋ยวพาเบิ่งฟัง ไข่หอยกำลัง หญ้าม้วนเราปลูกไว้นี่หว่านปุ๋ยไว้นำ มันกับพวกมีความหญ้าพวกหญ้า นี่เราจะเห็น คันมันมีอาหารกินอยู่ตลอดนะครับซึ่งหอยเนี่ยมันจะ ขยายค่อนข้างเร็ว นี่ พี่น้องเบิง เห็นบ่นี่มันขึ้นมาอยู่ อาทิตย์หนึ่ง เขาก็จะเห็นครับ อาทิตย์หนึ่งนี่เขาก็จะเห็นว่า มันก็จะค่อยบะเป็นลูกเป็นลูกลงไปนี่ม้วนนี่ออกมาได้ม้วนๆนี่ ขาวๆนี่ออกแล้ว นี่ครับ เกาะอยู่ตาม กิ่งไม้ข้างหนอง นะฮะ แม่นก็บ่อยู่ไกลเด้อครับ แม่มันก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละนี่เขาจะเห็นนี่แม่มันนี่เห็นบ่ มือแรงก็คืนอีกนี่ นะครับ นี่มือแรงคืนอีกเดี๋ยวจะให้เบิ่งแม่มันใกล้ๆ นี่ครับ กำลังจับคู่กันอยู่ใกล้ๆนี่ นะ เอาให้กิน ซึ่งเฮาปล่อยไว้ผมเอาลงไว้หนองนี่เอาลงไว้หลายเด้ครับ แต่ว่าหอยมันกินเบิด หอยพร้อมปลาพร้อม ถือว่า เฮาขยายไปนำ นี่ครับคือประโยชน์ของแหนแดง ปลาก็ได้กิน หอยก็ได้กิน บ่แม่นว่าเฮาปล่อยซื่อๆ ไปหาควายขยายไปเดี๋ยวสิจับหอยให้เบิ่ง เป็นหอยเชอรี่ แต่ว่ามันกับผสมกับหอยปังหอยหยังเนี่ยมันก็ เริ่มจะเห็นเป็น เปลือกหนาขึ้นนะเปลือกหนาขึ้นนี่เฮาเลี้ยงไว้ ในบริเวณนี้ ไป เอาปล่อยไปนำแต่ละจุด พื้นที่ว่างผมปลูกข่า ปลูกตะไคร้ ตะไคร้นี่ปีหนึ่งครับนี่ พี่น้องเบิ้ง ตะไคร้นี่ปีหนึ่งเอาให้เบิ้งชัดๆคือทางนี้ นี่ ปีหนึ่ง ตัวนี้เขาปีสองปลูกก้อนฟังนั่น ต้นพร้าวนี่ได้มาน้ำผู้การ บ่อน คาดว่าคือติดแล้วล่ะ ซื่นขึ้น อยู่บางหันน้ำท่วม แหมเบิ่งไข่มันคือไปตอนสอนกับไข่อยู่นี่ ไข่ใหญ่เลย เห็นป่ะ ถ้าไปเห็นเขาไปเห็นอยู่น้ำตามตรงไร่ตรงหน้า เขาก็หักมาเสียบไว้ นะครับพอข้าวหนึ่งมันก็เบาะเด้ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็เบาะแล้ว เต็มครับมีแต่หอยแหละอยู่แถวนี้นะพี่น้องจะเห็นกลางคืนมันจะฟู่นะเขาปล่อยแบบธรรมชาติ ไปพาเบิ่งฟังเท่านี้ครับ นี่คือม้วนเก่าที่เขาปล่อยไว้มันก็เริ่มมันก็ยังเหลืออยู่ นี่มาเบิ่งอยู่หญ้า เขาจะเห็นหอยเบิ่งได้สิตักให้เบิ่ง นี่ครับหมองมันหากินคือหญ้าป้อง
<chuckles> เหี่ยแล้วตัวนั้น ยังบ่ ยังบ่ <chuckles> อ้ายก็บักตุ้ย
เขาจะเห็น
อืม
หอย
ปล่อยเข้าไป
ปล่อยไว้ครับเพราะว่าเขาขยายตามธรรมชาติ ขยายไว้ตามธรรมชาติ มาเบิ่งฟังทางนี้ ตอนนี้แหนแดงก็กำลังเริ่มขยายไปนำคือกัน ที่เหลือจากน้ำแกงพัดไปบ่เบิด มันก็กำลังเริ่มแตกออกมาใหม่ นี่เราจะเห็น เบิ่งหอย
อือฮึ
ที่หอยมันอยู่ข้างๆนี่อีก
อืม
เราจะเห็นมันเตรียมขึ้นมาวางไข่ ต้นไม้ถือว่ากำลังงามครับ ต้นไม้เฮาถือว่ากำลังงามนี่พี่น้องจะเห็นนะครับว่า เป็นหยังผมคือเอาไม้มาลอยไว้ เอาไม้มาซักเป็นหลักมาลอยไว้แถว หัวหอย เฮาจะเห็นว่าที่เฮามาซักมาลอยไว้นี่เพื่อให้มันเกาะแล้วก็ไข่แล้วก็ขยายไปนำ นะในตรงนี้เฮาขยายไป นะสำหรับฝั่งนี้ก็ได้ นี่คือสิ่งที่เราเห็น นี่ครับการเลี้ยงหอยเฮาเลี้ยงแบบธรรมชาติ ก็คิดว่า ปีนี้นะฮะหลัง ช่วงปลายฝนต้นหนาวถ้าว่าโควิดมันซาแน่ พี่น้องนักท่องเที่ยวมาก็สิมีกิจกรรมได้ลงงมหอย นะฮะลงงมหอย นี่เราจะเห็น มันจะขึ้นมาไข่อยู่ตามหลักต่างๆที่เราได้วางไว้ เราจะเห็น นี่คือจังสิ นี่ม้วนนี่มันก็ไข่ไหมตัวนี้คือมันเบาะไปแล้ว นะเราจะเห็นอยู่ทุกจุดแต่ละจุดแต่ละจุดเราจะเห็นครับนี่ หอยจะอยู่แบบนี้ครับ นี่คือจังสิ นี่ จะมีทุกหม่องแหละครับหอย ถ้ากลางคืนมันจะฟูขึ้นมาหากิน แต่คือมันจะลอยเจ้าของขึ้นมากินแหนนี่ครับคือแหนเนี่ยเขาปล่อยไว้ พี่น้องจะเห็นนะครับว่าเขาปล่อยแหนไว้ แต่ละจุดแต่ละจุดนี่ครับ หอยมันก็จะอยู่ทุกหม่อง ขยายเร็วครับ ขยายเร็ว เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ หลายๆคน กำลัง อยากเฮ็ด นะฮะ บางคนที่ว่ามีหนองตอนนี้ใส่ กระสัง เพิ่นเอิ้นกระสังบก กระสังบกนี่คือสิมีน้ำอยู่ข้างล่างแล้วก็เอาจอกเอาแหนแดงนี่ใส่ แล้วก็เลี้ยงหอยขยายหอยอยู่ในหัน บ่ แต่ของเฮานี่คือเฮาเลี้ยงแบบธรรมชาติปลาคือกันครับ ที่แรก ผมเอามาปล่อย ก็คิดว่า สิเลี้ยงให้มันอยู่ในหนองนี่ แต่พอน้ำขึ้นครับบ่เหลือครับแงงมันก็ขวม ก็เลยถือว่าเฮาก็ปล่อยไว้ในธรรมชาตินำกันสำหรับปลาก็ได้ นี่คือสวนฮักแพง พี่น้องติดตามนะฮะปีนี้ถือว่า จากที่ทุกปีผมเอาห้ำเกลือ ปีนี้เฮาใส่แหนแดงเขามาซอย แหนแดงมันขยายด้วยโตของแหนแดงเองก็จะเฮ็ดให้เฮาประหยัดลงสำหรับอาหารของหอย กินดีครับ ผมสังเกตเบิ่งอาทิตย์กว่าๆนี่ผมมาซ่อมเบิ่งนี่กลางคืนมันจะ ลอยโตเจ้าของขึ้นมานี่มาเกาะอยู่กับกลุ่มแหนแดง นะก็น่าจะกินในช่วงนั้น นะทริปมื้อนี้ เอาซ้ำนี่ซะก่อนสำหรับสวนฮักแพงเฮา นะ เป็นการเลี้ยงหอยใครอยากมาเบิ่ง นะอยากมาเยี่ยมมาชมก็ได้ นะถึงสะพานตรงนี้นี่อยู่นำเสาสะพานนี่ก็สิมีแต่หอยจูบ หอยจูบ หอยเล็บม้านะฮะอยู่บริเวณกลางเพราะว่ามันสิมีทราย มีเนินทรายครับอยู่ตรงหลักป้ายนี่ ตรงนี้นี่สิเป็นหอยเล็บม้า แล้วก็เป็นหอยเชอรี่หอยจูบแถวนี้คือเฮา ขยายไว้เฮาขอพี่ขอน้อง นะครับว่าในเขตนี้ ขอเด้อเฮ็ดขยายพันธุ์ไว้พี่น้องก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือ ต้องขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับในตรงนี้ นี่เฮาจะเห็นนะ เฮาปาไว้ เป็นธรรมชาติ นี่ครับเบิ่งว่าเฮาเอาไม้ลอยไว้ เพื่อให้หอยมันเกาะหอยมันไข่ อยู่ตรงกลางก็สิเป็นไม้ไผ่ที่ซักไว้เป็นหม่องให้มันเกาะ นะครับ ปะ มื้อนี้นี่คือเรื่อง การเลี้ยงหอยที่ สวนฮักแพงตะเวนย่ำแลง พี่น้องเบิ่งครับ โอ้ ย่ำแลง ตะเวน สีแดง คุณนายเพิ่น ตัวนี้ก็ดู ปลูกปีนี้ปีที่สองครับ ปีที่สอง
ต้นน้อยๆต้นน้อย
เพราะว่า ปีก่อนนั้นเฮาเพิ่งถมคันคูตัวนี้เฮาเพิ่งปลูกนี่ปีที่สองท่วมหัวแล้วครับ นี่ กกพะยุงนะกกยุงกกดูกก ย่างหน้านะฮะที่เฮามาปลูก กกแดง พี่น้องจะเห็น นี่ เริ่มเขียวครับเริ่มเขียว ตัวนี้คือต้นไผ่ ไผ่ก็หลายพันครับเอามา ปลูกไว้ก็เริ่มเห็นใหญ่ นะต้นกล้วย ต้นนี้ไผ่ยักษ์น่านครับไผ่ยักษ์น่านเฮามาปลูกลองเบิ่งว่า เอามาบ้านเฮามันจะติดบ่ ไผ่ยักษ์น่านนะครับ ต้นตะลินปิง ตะลินปิงนี่กำลังใหญ่ครับแต่ว่ารถ ที่มาเทดิน แซะเพิ่นน้อยหนึ่งก็เลยล่มแล้วก็เกิดขึ้นใหม่ปีนี้กำลังงาม นี่ฮะเราจะเห็น ตะเว็นแดงๆยามแลงครับ นี่คือ วิถี หญ้าป้องหญ้าป้องนี่ก็เป็นหม่องอาศัยของหอยคือกันนะครับเฮาจะเห็น หญ้าป้อง นะแถว เฮาจะปลูกต้นกาแฟ เนี่ยปลูกต้นกาแฟกำลังปลงยอด ต้นพร้าวแน่ จริงจังจริงใจจิตอาสา เฮาหว่านปุ๋ยครับกำลังเขียวตอนนี้ นี่ต้นกาแฟกำลังปลงยอดคือกัน นะเฮาจะเห็น พูนครับ ความสุขเล็กๆ หายางกลับ พูนครับมุมบน สวนฮักแพง นี่ครับ กำลังงาม สวนมี มุมมีแฮงเดครับมุมนี้สิเป็นมุมแคมปิ้ง นะสิเป็นมุมแคมปิ้งในอนาคต ตรงนี้เราก็สามารถที่จะ หาเรือ ต่อไปก็จะได้หาเรือมาให้พี่น้องพาย หรือว่าเล่นน้ำได้มุมนี้ สะพานฮักแพงเฮา ตรงนี้ผมปลูกหญ้าไว้ครับ ปลูกหญ้าไว้กำลังงาม กำลังงาม